เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับคุณผู้ชมและขอสวัสดีคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมทิศวัฒน์พัตรานนท์ผู้ดำเนินรายการวันนี้นะครับในบ้านโหราศาสตร์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยดาว9ยุคแล้วก็ขอสวัสดีอาจารย์มงคลมงคลพฤกษ์อีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณอิกทิศวัฒน์สวัสดีที
ต้องขออภัยด้วยละกัน
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับคนเราเนี่ยนะครับเนื่องจากสภาวะของรถลาตอนนี้ในกรุงเทพติดมากนะฮะแม้แต่ทางด่วนยังไม่ด่วนเหมือนที่คิดเลย
ครับ ครับ เรียกว่าเป็นทางด่วนเป็นแค่ชื่อแล้วครับอาจารย์ตอนนี้
ใช่นะฮะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
รถลาเยอะพอแต่ทางที่ดีนะเราก็สมควรแบ่งเวลา
ครับ แบ่งเวลาเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก่อน
เผื่อเวลาสักหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะอาจารย์ครับเบรกที่ 2 ครับวันนี้อยากบอกว่าเป็นบ้านตัวอย่างด้วย
นะฮะ ต่อเลย เขาบอกว่าความเป็นอยู่ของคนเราผูกพันกับพลังงานของธรรมชาติ
ครับ ครับ อืม
ธรรมชาติเป็นตัวก่อกำเนิดและธรรมชาติเป็นผู้ที่ทำลาย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบ้านซึ่งสร้างอยู่ในยุคที่แล้วเนี่ยถ้าเรามาอยู่และเกิดอาการถดถอย
ครับ
หรือเกิดสิ่งที่ไม่ดีก็คือไม่มีโชคลาภไม่มีการหนุนนำที่ดีเนี่ยเราสมควรที่จะได้รับการแก้ไขเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าพอได้รับการทักท้วงว่าโอ้ยบ้านคุณตกยุคไปแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่แล้วจนอย่างเดียวเราจะต้องทำการปรับปรุงและวิเคราะห์นะครับในหลักของเขาเรียกว่าวิชาฮวงจุ้ยไม่ว่าจะเป็นหลักของชัยภูมิภายนอก
อืม ครับ อืม ครับ
หลักของชัยภูมิภายในและอีกประการหนึ่งที่สำคัญหรือนะครับกระแสทิศทางที่ดีประจำยุคปัจจุบัน
อืม
ไม่ใช่ไปเอากระแสที่ดีในยุคที่7มาใช้นะครับเหมือนกับพลังงานมันถดถอยหรือมันเสื่อมต่ำลงไปแล้วเราต้องใช้พลังงานยุคปัจจุบันก็คือเราจะมีพลังอำนาจนะครับที่แข็งแรงและสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงหรือไม่ว่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเพราะว่าเราคิดว่าทุกๆคนปรารถนาอะไรปรารถนาความร่ำรวยไม่มีใครอยากจะได้สิ่งที่จนๆหรือสิ่งที่เร็วๆนะครับ
ครับ อา ครับอาจารย์ อา อาจารย์ครับอย่างนี้จะบอกได้ว่าในกรณีที่เราสร้างบ้านไม่ว่าบ้านเราจะอยู่ในยุคไหนก็แล้วแต่เราเหมือนจะต้องปรับเปลี่ยนบ้านเราให้ตามยุคทันสมัย
ครับ ครับผม ใช่คือหมายถึงว่าตอนนี้เขาไม่ใส่กางเกงเดฟแล้วเขามาใส่กางเกงขาตรงนะครับมอสก็ไม่ใส่ทีนี้เราไปใส่แล้วเชยไหมล่ะ
อ๋อ ครับ อืม เคยครับ
นะฮะแล้วคุณไปกระตุ้นนะฮะหรือไปเดินในตำแหน่งนั้นมันเหมือนไปกระตุ้นผีดิบให้มันฟื้นคืนชีพ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้องศาของเทวดา ทีนี้บอกมีองศาเทวดาด้วยหรือ่
อาใชๆ
มีสิครับนะครับฮวงจุ้ย9ดาวเหินเนี่ยมีองศาเทวดาอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกนะฮะเนี่ยองศาเทวดาอยู่ที่315มีตำแหน่งภูเขาอยู่หลังบ้าน
ครับ อืม ครับ
มีตำแหน่งนะครับโชคลาภอยู่หน้าบ้านเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นอย่างบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอสามพรานบ้านตัวอย่างนะครับ
ครับ
เป็นบ้านของคุณ สุภาพันธ์
อืม
นะฮะสุภาพันธ์เนี่ยท่านเกิดปีมะเมีย
อืม
ปีมะเมียเสร็จแล้วธาตุที่ส่งเสริมท่านก็คือนะครับธาตุดิน
ครับ
เนี่ยเขาบอกว่ารู้ได้ยังไงในเมื่อปีมะเมียมันเป็นธาตุไฟปีชวดเป็นธาตุน้ำนะครับฉลูธาตุดินอย่างเงี้ยทีนี้เราหาจากหลักปีหลักเดือนหลักวันและเวลา
อ่า ครับ อืม
เราดูว่าดิถีของเขาอ่อนแอหรือว่าแข็งแรงเราต้องการการส่งเสริมหรือบั่นทอนเนี่ยเห็นไหมฮะบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้นเสร็จแล้วการวัดองศาของบ้านเราจะใช้วัดทิศหลังบ้านโดยยืนอยู่ตรงหน้าบ้านบริเวณที่ไม่มีโลหะนะครับคือตรงพื้นทรายบางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมชอบไปยืนบนพื้นดินพื้นทรายมันสนุกนักหรือ
ครับ ครับ อ่า
นะครับเราป้องกันนะครับการล่อแหลมจากเส้นเหล็กจากพื้นดินเพราะบนเหนือศีรษะเราก็คือท้องฟ้า
ครับ
มันโปร่งนะฮะเราก็ไม่ต้องกลัวหลังจากนั้นเราวัดองศาได้160องศานะครับทางทิศใต้ที่ราศีที่ 1เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นบทบาทของดาวเอียงนะครับดาวเอียงกับดาวตรงต้องเดินนะครับพลังงานกันคนละแบบ
อืม ครับ
คุณจะใช้เหมาจ่ายแบบโทรศัพท์มือถือไม่ได้นะครับเพราะว่าพลังงานที่ดีและไม่ดีเนี่ยหรือดวงดาวกลุ่มดาวทั้ง9ดวงมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับจึงขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าในตำแหน่งนะครับราศีที่1ของทางทิศใต้เนี่ยนะครับตำแหน่งเปี้ย
ครับ อืม
นะฮะ160เป็นดาวเอียงนะครับดาวเอียงกับดาวตรงไม่เหมือนกันเดี๋ยวคุณมาดูที่162ถึง165ว่าผลการเกิดแตกต่างกันไหมไปดูภาพต่อไปนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นไม่มั่นใจนะครับบังเอิญแดดมานะครับ
อืม
แดดมาอย่างแรงกล้าเราเลยใช้องศาสุริยะหรือเข็มทิศแดดในการจับทิศทางของทิศหลังบ้าน
ครับ
ผลปรากฏว่าได้ 158.5 คาดเคลื่อนกับหลอกแกน 1.5 องศาแต่มันก็ยังตกอยู่ในบทบาทของดาวเอียงนะครับ
ครับ แล้วเราจะเชื่อถืออันไหนได้มากกว่ากันครับอาจารย์ในกรณีเข็มทิศแดดอ๋อครับ
เข็มทิศแดดครับ นะครับเพราะว่าเขาคำนวณเกี่ยวกับเส้นลุ้งเส้นแหวงนะฮะบางครั้งเนี่ยคนเรามือเรามันเอียงไปเอียงมาคนเราสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงสายตาเข
ครับ อืม ก็มีผิดพลาดเป็นไปได้ ครับ
นะครับคุณเชื่อมั่นได้ไงว่าสายตาพวกคุณจะตรง
ไม่ได้แน่นอน
นะครับเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วในเมื่อมันบอกมาแล้วว่า 158.5 เราก็จงเชื่อเขาเถิดนะฮะจะเกิดผลเนี่ยไปดูภาพต่อไป
อืม ครับ
บ้านเลขที่เนี่ยนะครับทุกท่านปรารถนาอยากจะได้ตัวเลขที่ดีในหลักของเลขศาสตร์
ใช่
หมายเลข5คือดาวพฤหัสนะครับ
ครับ
พฤหัสคือศีลบริสุทธิ์เนี่ยเกี่ยวกับวิชาความรู้ดาวเกต5คู่กับเกตเนี่ยบ้านเลขที่ดีนะครับเกตเนี่ยใครจะไปใช้รถยนต์ก็ได้59เนี่ยเกตก็คือ เขาเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์5กับ9คู่กันถือว่าเกิดมงคลยิ่งนักดาว4คือดาวพุธพุธคือวิชาการนะครับเนี่ยแล้วก็ดาว6คือดาวแห่งความสุขนะครับดาวประจำดาวเงิน ดาว5นะครับ4 6คือดาวคู่ธาตุและดาว5เนี่ยนะฮะ6มาคู่กับ5เนี่ยเขาเรียกว่าดาว สนับสนุนกันนะครับ6 5คู่ทรัพย์คู่โชค
อืม
5 6 6 5คู่ทรัพย์คู่โชคเสร็จแล้วคนที่ไม่รู้ไปติดทองคำ
ครับ
ด้วยการเชื่อคนที่มาที่บ้าน
อืม
เขาบอกว่าเอาไปบวกบวกบวกกันแล้วมันไม่ดีทั้งที่มันดีอยู่แล้วนะครับแล้วไปโปะนะครับทองคำทำให้ไปปิดเกี่ยวกับเรื่องกำลังของเลขศาสตร์อาจารย์ก็เลยบอกขูดมันออกไป
เอาออกซะ
นะครับ เนี่ยเบอร์กทรถก็ดีนะครับใครจะไปใช้ก็ได้465นะครับ456ก็ได้นะครับหรือ564
ครับ
546ได้หมดวันนี้ให้เลขกทรถเลย
ของผม 5604ครับอาจารย์
5604ไม่ค่อยดีนะครับใช้แล้วมันเฟลอยู่เรื่อยไปดูภาพต่อไปนะครับ
<laughs> ได้ ครับ
ภาพต่อไปเห็นอะไรฮะเห็นติจูเอีย
อยู่ข้างกลางตรงหน้าเลย
นะครับ บ้านเนี่ยคนจีนนิยมจะตั้งติจูเอียเพื่อให้คุ้มครองดูแลความเป็นอยู่แต่มันลอยๆเห็นไหมครับ
ครับ อืม ครับ
ลอยๆก็ไม่เกิดความมั่นคงและด้านหน้าติจูเอียข้างบนก็เป็นห้องส้วม
อ๋อ
ห้องส้วมอยู่บนเหนือติจูเอีย
ครับ
แต่ไม่ตรงกันโดยตรงแต่เวลาท่านเจ้าของบ้านไหว้เนี่ยเอาศีรษะไปอยู่ใต้โถชักโครกแล้วมันจะเกิดโชคลาภอำนาจวาสนาได้อย่างไรในเมื่อจุดที่ตั้งเนี่ยไม่ก่อเกิดความมั่นคงไม่มีตำแหน่งของขุนเขาหรือนะครับการควบแน่นของพลังงานที่จะตกกระทบเท่ากับผลที่แตกตัวออกมาในทางที่ดี
ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าเราควรที่จะทำผนังนะครับไว้ตรงตำแหน่งข้างๆบันไดตรงนี่ฮะทางจะเดินขึ้นและควบคุมพลังงานเนี่ยนะครับด้วยตำแหน่งองศาที่162 องศาซึ่งเป็นบทบาทของดาวตรงในตำแหน่งราศีที่1 นะครับที่165บวกลบ3องศานะแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูผังดาวเดินตรงเข้าไปตรงนั้นตำแหน่งดาว9เคลื่อนไหวดีนะครับไม่ควรที่จะปิดแต่ต้องทำผนังขึ้นมาเพื่อตั้งตำแหน่งบารมีหรือภูเขาอันมั่นคงนะครับเสร็จแล้วย้ายติจูเอียะไปแล้วก็ตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ อืม
ซึ่งท่านมีพระกรุณาธิคุณต่อประเทศไทยและท่านเป็นเทพด้วยนะครับกรอบรูปใหญ่ๆสีทองคำไปดูภาพต่อไป
ครับ อืม
ห้องครัวนะครับตอนแรกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ในตำแหน่งของธาตุไม้ไม้เกิดไฟก็ย่อมดีแต่ทีนี้การตั้งห้องครัวนะครับเขาบอกว่าต้องตั้งในตำแหน่งที่เสียของรหัส8ทิศ8ปฏิกิริยาปากเตาต้องหันไปในตำแหน่งที่ดีนะครับของรหัสราศีนั้นๆแต่เนื่องจากผู้ที่หาเงินเข้าบ้านได้เป็นจำนวนมากก็คือคุณป้านะครับหรือพี่สาวของคุณสุภาพันธ์
ครับ ครับ อืม
นะฮะ แต่ถ้าตำแหน่งนี้ส่งเสริมคุณสุภาพันธ์แต่คุณสุภาพันธ์บอกว่าพี่สาวแกหาเงินได้มากกว่าก็เลยต้องย้ายมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ครับ
ซึ่งเป็นตำแหน่งของธาตุดินนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสร็จแล้วตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าปีนี้ดาวประจำปีจรเนี่ยเป็นดาวที่ไม่ดีเดี๋ยวอาจารย์บอกว่าเอาหม้อเอากระทะไปแขวนไว้ก็ใช้ได้
ครับ
นะครับเอาไปดูภาพต่อไปเห็นไหมฮะ
อ๋อนี่ไงมอง
หม้อเนี่ยเพราะตำแหน่งเนี่ยนะครับเขาว่าดาวประจำปีเนี่ย5
ครับ
6 7 8 9 1ดาว2อยู่ตรงนั้น
อืม
ตรงทิศนี้ดาว2คือดาวแห่งความเจ็บป่วยเขาบอกว่าตรงตำแหน่งดาวเจ็บป่วยเนี่ยหาของกลมๆนะฮะซึ่งทำด้วยโลหะคุณว่าไหหม้อเนี่ยซึ่งเนี่ยกลมไหมล่ะครับ
กลมครับ
คุณไม่ได้ไปแขวนระฆังแขวนอะไร
อืม
นะครับเพราะว่าระฆังบางครั้งเนี่ยมันมีการแกว่งหรือไหว โลหะที่เป็นรูปทรงของสัญลักษณ์ของธาตุกลมๆก็คือธาตุทองนะครับมันทำด้วยมีเนียมมีเนียมก็คือโลหะ
ครับ
นะครับเอาไปแขวนไว้เยอะๆมันก็เป็นการแก้ดาวสองได้แล้วนะคะอันนี้
ได้เลย ครับ
แล้วมันเป็นธรรมชาติด้วยเพราะอีกหน่อยเตาไฟเราย้ายไปและสำคัญย้ายไปเราต้องดูใต้เตาไฟต้องมีไม่มีท่อน้ำทิ้ง
อืม
นะครับเสร็จแล้วตรงห้องครัวนี่มันแยกตัวออกเป็นอิสระนะครับไม่ได้อยู่ภายในบ้านมันก็ไม่ได้รับการรบกวนจากกลิ่นควันไฟเวลาเราทำกับข้าวเราก็ปิดประตูเห็นไหมปิดบานนี้
ครับ
เสร็จแล้วยกอะไรยกเครื่องซักผ้าไปแทนไว้ในตำแหน่งดาว3 4นะครับตรงตำแหน่งนั้นเพราะน้ำมันก่อเกิดไม้เราสามารถตั้งได้เสร็จแล้วนำตู้เย็นไปดูภาพตู้เย็นมันอยู่ใต้บันได เห็นไหมครับ
อื
ของกินทั้งหลายเนี่ยนะครับของดีๆทั้งนั้นเนี่ยคุณไปอยู่ใต้บันได
ม โดนเหยียบ อืม
บันไดเนี่ยมันเฉียงเอียงมันกดต่ำฮะคุณกินเข้าไปแล้วดีหรือเปล่าเราบอกทุกครั้งว่าโต๊ะทำงานตู้เย็นนะครับแล้วก็สิ่งที่มีความสำคัญที่ทั้งหลายเนี่ยอย่าไปอยู่ในมุมเฉียงเอียงและคุณเดินลอดขึ้นไปนะครับเนี่ยบันไดเป็นของต่ำให้เราเดินย่ำยีทุกค่ำคืนวันเราไม่สมควรที่จะเอาของดีๆนะครับอย่างเช่นอาหารการกินเนี่ยไปไว้ตรงนั้นแล้วคุณจะกินแล้วมันจะเจริญที่ไหน
ครับ ไปไว้ใต้บันไดนะ ครับ อืม
นะครับย่อมไม่เจริญแน่นอนแต่ตำแหน่งตรงนี้
นี่คือ
ด้านข้างบ้านเนี่ยนะครับปีกทางด้านทิศตะวันออกเจ้าของบ้านแบบผีเยอะจังเลย
อ๋อครับ
นะฮะเจ้าคนมีตังเนี่ยนะครับทำเครื่องดื่มชนิดหนึ่งไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
อา
ซื้อทิ้งไว้แล้วปล่อยให้มันเป็นที่รกร้างว่างเปล่า
ครับ
เสร็จแล้วงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็เยอะ เจ้าของบ้านบอกงูมันปีนเข้าบ้านมันเลื้อยเข้ามานะฮะ
อืม
อาจารย์ก็บอกว่าใช้การบูนเลยนะครับแขวนไว้พวกนี้มันกลัวหรือกรรมฐานก็ได้แต่ทีนี้เนื่องจากว่า ป่าดงพงไผ่เนี่ยนะฮะมันเป็นที่อยู่อาศัยของพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยเราแล้วก็พวกอะไรต่างๆแล้วมีคนถูกฆ่าตายด้วยแถวบริเวณนั้น
คือมันรกร้างด้วยนะครับอาจารย์อ๋อครับ
นะฮะ ผีสัมภเวสีของพวกนี้มีจริงพลังอิมหรือของมืดๆนะครับยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยเวลามันมาเนี่ยมันกลัวอะไรนะครับมันกลัวเสียงอาจารย์บอกว่าติดกระดิ่งลมนะครับที่กระดิ่งลมที่มีก้านเนี่ย6ก้านทำไมเราใช้6เพราะดาวเลข6คือดาวธาตุทอง
อืม ครับ
ปีนี้ดาวเลข5 6 7 8 9นะครับ 5 6 5 6 7 8 9 1 2 ดาว3อยู่ทางทิศตะวันออกดาว3คือดาวแห่งการทะเลาะวิวาท
อืม
มันเป็นดาวธาตุอะไรธาตุไม้
ครับ
ไม้เนี่ยเราต้องใช้โลหะในการควบคุมแต่คุณจะเอากระทะไปแขวนก็ได้นอกบ้านนะครับกระทะมันนะครับบางทีผีมันเห็นมันก็กลัวแต่ใช้เสียงดีกว่า
ครับ
นะครับใช้เสียง ในการแก้ไขนะครับ
อย่างน้อยสัตว์เสร็จก็จะได้กลัว
เป็นการควบคุมพลังงานของดาวประจำปีซึ่งดาว3อยู่ทางทิศตะวันออก
ครับ อืม
นะไปดูภาพต่อไปนี่นะฮะคุณแม่สุภาพันธ์และบุตรชายของท่านนะฮะเนี่ยวันนั้นก็มีการดูดวงชะตาอะไรต่างๆอาจารย์ดูฮวงจุ้ยตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคิดดู
โอ้โฮ
นะฮะดูทรหดอดทนจริงๆเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ อืม
ก็เลยมีการแนะนำเขาบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเกี่ยวกับศาสตร์ของพลังงาน9ดาวเหินนี้อาจารย์ก็แนะนำบอกว่าบุตรชายของท่านควรที่จะมีการเรียนรู้ไว้บ้างเพราะว่าการเรียนการสอนของเราไม่เคยปิดบังนะครับเราสอนกรรมวิธีการเดินดาวแบบเที่ยงแท้ดาวต้องเดินหน้าดาวประจำยุคนะครับดาวประจำยุคไม่เคยถอยหลังดาวประจำวันประจำเดือนก็ไม่เคยถอยหลัง
ครับ
นะครับอย่าไปถอยหลังดาวนะครับเดี๋ยวคุณจะอับอายเขาเสร็จแล้ว ผังดาวบ้านหลังนี้
มาครับ
ในเมื่อเรามีบ้านตัวอย่างเราก็มีผังดาว
ครับ
ทิศใต้คือธาตุไฟนะครับไม่ใช่ธาตุไม้หรือธาตุทองนะครับบางคนอย่าไปเข้าใจว่าทิศใต้คือธาตุไม้นะครับธาตุไม้ก็คือทิศตะวันออกธาตุใต้คือทิศไฟตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือคือธาตุทองทิศเหนือคือธาตุน้ำนะฮะในหลักของการเดินดาวเราต้องใช้ทิศล่างเนี่ยนะครับในการเดินดาวทุกครั้งไปเพราะเราใช้8ทิศพลังหลังฟ้านะฮะเนี่ยแล้วเรามีทำการเปลี่ยนแปลงนะฮะใหม่คือทำตำแหน่งตรงนี้ได้ให้ได้162ซึ่งเดิมเนี่ยที่หลังบ้านได้ 158.5 นะฮะมันเป็นดาวเอียงนะครับดาวเอียงเนี่ยคุณอีกดูนะตรงกลางเนี่ยเป็นดาว
ครับ ครับ อืม
34นะครับเนี่ยเป็นดาว34เสร็จแล้วตำแหน่งดาวเนี่ย นะ ตรงตำแหน่งนะครับหลังบ้านเป็นดาว79ตรงนี้เคลื่อนไหวก็ถือว่าดี นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวโทษทีนะครับอันนี้ผมบอกผิดละ
ครับ
ดาวเอียงต้องอันนี้ก่อนอันนี้คือดาวตรงโทษทีนะขอประทานโทษด้วย
อืม
อันนี้เดี๋ยวดูใหม่ อาจารย์บางครั้งอายุมากแล้วก็แก่ไปบ้างนะครับ ดาว 158.5 นี่ก็คือดาวตรงนี้
ครับ
นะครับ กลางบ้านเป็นดาว 92นะฮะตำแหน่งตรงหลังบ้านตรงนี้เป็น 47 ดาวบารมีไปหลบข้างดาวโชคลาภมาอยู่ตรงตำแหน่งประตูเดิมที่เมื่อกี้อาจารย์ถ่ายให้เห็น
ครับ
นะครับเป็นโชคลาภอันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นประตูที่ถูกต้องแต่มันไปเจอเสาไฟ ขวากหนามอยู่ตรงหน้าบ้านพอดี นะ
อืม
ยากแก่การที่จะทุบเสาทิ้ง
ครับ
ในเมื่อโชคลาภประจำยุคโดนบดบังไปแล้วนะครับเนี่ยเสาไฟต้นเบ้อเร่อเลยแล้วบ้านท่านอยู่ท้ายซอยสุดซอยเลยนะฮะ กำหนดบทบาทจาก 158.5 จากการใช้เข็มทิศแดดวัดแล้วนะฮะตำแหน่งเนี่ย เขาบอกบ้านที่ดีต้องมีดาว8ควบคู่กันหรือมี8บารมีหลังบ้านและหน้าบ้าน
อืม
นะครับอันนี้ก็มีจริง
ครับ
นะฮะแต่ตำแหน่งโชคลาภประตูเขาถูกขัดขวางและประตูเนี่ย มันเล็กผิดปกติคือ80เซนเขาเรียกเป็นประตูปากเสียงเราจะใช้ตลับเมตรฮวงจุ้ยในการวัดนะครับความกว้างของประตูหรือหลู่ปังเสียให้ได้ตกตัวเลขนะครับในตัวเลขนิ้วที่เป็นสีแดงนะฮะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยแนะนำบอกว่าย้ายติจูเอียะที่อยู่ตรงนี้ให้มาอยู่ตำแหน่งนะครับที่เราจะทำจุดประธานหรือตำแหน่งภูเขาให้ก็คือ162ก็คืออันนี้
ครับ
นะฮะอันนี้คือตำแหน่ง162องศาอันนี้ดึงกล้องเข้ามาอีกหน่อยได้ไหมพี่ได้แล้วนะเนี่ย162เราเบี่ยงเฉียงประมาณนะครับ3องศานะฮะ159 160ประมาณ3องศาครึ่ง ทำตำแหน่งตรงนี้โดยใช้เข็มทิศในการตั้งให้ได้162เสร็จแล้วที่บอกว่า มีการแนะนำว่าให้เปิดเป็นประตู2บานนะฮะให้หนีเสาตัวนี้ทิ้ง หลังจากนะครับจุดควบแน่นหรือพลังตกกระทบเข้าสู่จุดบารมีซึ่งเราจะตั้งติจูเอียไว้และเทพเจ้าดาว3ดวงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่ศาสนา เราทำการเดินดาวเห็นไหมฮะตรงกลางเป็นดาวเลข
ครับ
34นะครับเมื่อกี้เป็น92เห็นไหมครับ
อืม
อันนี้
เปรียบเทียบเปรียบเทียบ
คุณอีกเทียบอีกที
ครับ
อันนี้คือดาวเอียง ต่างกันนะครับแค่นะครับ3องศาครึ่งดาวไม่เหมือนกันนะครับคุณอย่าไปเหมารวมว่า
อืม
158.5 ราศีต้นนี่คือดาวดวงนี้มันไม่ใช่อันเมื่อกี้คือดาวเอียงอันนี้คือดาวตรงนะครับตำแหน่ง162ปรากฏว่ามีดาวเลข8
อืม
2ดวงโชคลาภเกิดแล้วบารมีก็เกิดแล้วนะฮะเนี่ยดังนั้นตำแหน่งที่ดีครับบอกว่าใครๆก็ปรารถนาดาวโชคลาภนะฮะ ทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยเปิดประตูเพื่อให้กระแสมันเข้าดีๆนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขายังแก้ไขเลยเนี่ยเราก็ควรที่จะทำการแก้ไขใช้เป็นประตูบานคู่จะเปิดออกก็ได้นะครับผลักออกนะฮะบ้านจะได้ไม่เกะกะ
อืม
ตั้งเจ้าที่ตั้งนะครับฮกลกเซล เสร็จแล้วควบคุมพลังงานของดาว นะครับ25ตรงนี้ครับว่าดาวแห่งความเจ็บป่วย
ครับ
ตรงนี้ย่อมไม่ดีให้ใช้โลหะในการควบคุมคุณจะใช้ตู้เหล็กก็ได้นะครับตั้งไว้ที่มีดาว25เยอะๆ
อืม
หลังจากทำผนังตรงนี้แล้วดาวเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงตามนะครับตำแหน่งของภูผาตรงนี้นะครับเนี่ยต้องใช้ดาวตรงนี้
อืม
52ดาวบารมีวิบัติอันนี้ดาวลาภวิบัติดาว5บารมีวิบัติดาว2นะครับดาวเจ็บป่วยตรงนี้เราก็ควบคุมด้วยพลังงานที่เป็นโลหะ ดาว5พวกนี้ควบคุมด้วยโลหะนะฮะโลหะตั้งนิ่งๆนะฮะตั้งไว้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับตั้งน้ำอีกสักกระติดหนึ่งที่ดาว1เขาบอกยุคที่8ใช้8โชคลาภปัจจุบัน
อืม
ลาภ9หนุนลาภหนุนตรงนี้เป็นประตูเดินเคลื่อนไหวก็เกิดลาภและเลข1ก็คือลาภรอ
ครับ
นะฮะถ้ามีพื้นที่ตั้งข้างหน้าอีกจุดหนึ่งก็ได้นะฮะแต่มันเกะกะไปตั้งด้านข้างแทนก็ไม่มีปัญหาดาว43ควบคุมด้วยผ้านะครับผ้าอักขระหรือตัวอักษรจีนความหมายมงคลนะครับคำว่าฮวกชัยก็ได้ติดไว้ทางทิศ 43 43 คือดาวไม้นะครับไม้ที่มันไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องความเจ้าชู้หรือการทะเลาะเบาะแว้ง
ครับ อืม
ใช้ไฟมาควบคุมไม้ซะนะครับอันนี้ มันเป็นบทบาทเกี่ยวกับหลักของวิชา พลังงานนะครับดาวเหินซึ่ง
ครับ
เราได้นำมาเสนอท่านถ้าท่านดูแบบผู้ที่มีความรู้ท่านต้องถ่ายกล้องไว้
อืม
นะฮะถ่ายรูปไว้หรือบันทึกเทปไว้เพราะว่าไม่ค่อยมีคนนำออกมาเผยแพร่เพราะยิ่งเผยแพร่มากสิงแส จะหากินลำบากขึ้นนะครับ <laughs> ทีนี้เราก็ถือว่า เราคนไทยนะฮะเหมือนกันสิ่งที่ต้องเรียนรู้สมควรจะรู้ก็ต้องรู้ไว้นะครับ
ครับ อืม
ทีนี้ถึงเวลาที่เรามาพักเบรกโฆษณา
ครับผม
ช่วงหน้าท่านที่สายแรกจะได้รับโอกาสโชคดีในการที่จะได้รับรางวัลจากอาจารย์
ครับ
ด้วยการแจกเข็มทิศไม้บรรทัด1อันนะครับในสายแรกเท่านั้นเพื่อทำการวัดทิศทางหลังบ้าน
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณเกี่ยวกับพลังงานกลุ่มดาวทั้ง9ดวงว่าบ้านท่านจะมีโชคลาภหรือไม่นะฮะถ้าไม่มีจะแก้ไขยังไงตอนนี้นะฮะเราไปพักเบรกโฆษณาแล้วเดี๋ยวมาติดตามชมในเบรกที่3ต่อไปนะครับ
ได้ครับ อืม ครับผม